ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ชิ้นงานก็แห้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาถอด ชิ้นงานออกมาดูนะครับ ว่า ทรงมันจะ ออกมาดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ
ครับเดี๋ยวก่อนถอดมาดูที่ผมวัดเอาไว้นะครับว่า วัดช่วงหน้านะครับ ว่ามันจะ ซ้ายขวาจะเท่ากันไหมนะครับ มาดูกันว่าผมจะวัดยังไงนะครับมาดูกันนะครับ ครับนี่ก็ผมก็ได้ทำการแบ่งครับ แบ่งช่วงตรงกลางนะครับ วัดขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ถึง ช่วงประมาณช่วงกลางนะครับ ช่วงกลางนี้ครับ ผมวัดเอาไว้นะครับ การนี้เท่ากันนะครับ แล้วก็ วัดขึ้นไปนะครับ วัดขึ้นไปช่วงช่วงก่อนที่ ที่เราจะหักมุมทำตัวชิวนะครับ ตัวชิวหน้านะครับ เราก็วัดขึ้นไปได้ระยะตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ขีดเส้นนะครับ ระนาบเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ วัดนะครับ ระยะช่วงนี้กับช่วงนี้เท่ากันไหมนะครับสาม สามช่วงนะครับ ตรงด้านข้างตรงกลางแล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ครับ ว่ามันเท่ากันไหมถ้าเท่ากันดีก็ถือว่า ทั้งสองข้างนี้เท่ากันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ แบ่งครึ่งตัวนี้นะครับ แบ่งครึ่งตัวนี้ช่วงที่เราจะหักมุมนะครับ ว่าเราจะเอาระยะเท่าไหร่ที่ที่ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็ วัดออกมานะฮะ ครับวัดออกมาแล้วก็ ทำการขีดเส้นนะฮะขีดเส้นแบ่งเอาไว้ ก่อนที่เราจะตัดนะครับ ถ้าเราตัดไปเรื่อยเราจะไม่รู้แนวนะครับ อันนี้ก็ เป็นการ วัดเตรียมไว้รอนะครับ ไปถอดถอดแบบต่อครับ
นี่ก็แกะมาแล้วนะครับ ชิ้นงานก็ขึ้นรูปได้ ถือว่าโอเคครับ ขึ้นทรงได้ใกล้เคียงครับ ที่เหลือก็เป็นการ โป๊นะครับ ขัดแต่งโป๊ตัดแต่งขอบนะครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า แต่งแล้วมันจะทรงมันจะเป็นตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาโป๊แล้วก็ ตัดขัดแต่งกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมลงให้ดูครับผมแต่คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ